อัปเดตข่าววันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของตัวเลข ซี พี ไอ สหรัฐนะครับที่เพิ่งออกเมื่อคืนเนาะแล้วก็ทำให้ตลาดผันผวนเลยนะครับรวมไปถึงฝั่งของ Bitcoin นะครับที่ร่วงหลุด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ไปนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมายืน สองหมื่น ได้ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราดูกันครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย โอ เค เอ็กซ์ นะครับ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยเป็น Cryptocurrency Exchange นะครับที่ใหญ่อันดับสองของโลกเลยนะครับแล้วก็มี volume การเทรดในตลาดฟิวเจอร์นะครับที่เยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันในการเทรดการลงทุนอื่นๆให้เราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตลาด spot นะครับทางฝั่ง เอ็น เอฟ ที นะครับหรือว่า โอ เค เอ็กซ์ Earn นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะในเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับว่าตัวเลข ซี พี ไอ นะที่เพิ่งออกมาเมื่อคืนนะครับทำให้เนี่ยตลาดผันผวนอย่างมากเลยนะในฝั่ง Bitcoin เนี่ยก็มีการ drop ลงมา ทะลุเลยนะครับทะลุแถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับในฝั่ง NASDAQ หรือว่าดาวโจนส์เนี่ยก็โดนเหมือนกันนะเปิด gap เลยนะครับแล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาเหมือนกันนะครับดาวโจนส์เนี่ยลบไปสองร้อยจุดนะครับเมื่อวานแล้วก็ NASDAQ เนี่ยลบไปประมาณนิดเดียวเนาะสิบหกจุดได้นะครับฝั่ง Tesla เนี่ย ดีดตัวกลับขึ้นมายืนแถวประมาณเจ็ดร้อยดอลลาร์ได้นะครับในฝั่ง Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดเราดูลึกๆไปนะในภาพ Day นะครับภาพ Day เนี่ย ค่อนข้างสวยเลยนะครับก็มี volume ที่ดีดขึ้นมาเนาะแล้วก็มีลักษณะของ engulfing bullish นะครับที่ เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆเนาะก็ต้องรอดูกันนะว่ารอบนี้จะกลับตัวจริงกับตัวหลอกนะถ้าเกิดเราดู แบบคร่าวๆนะครับก็คือตัวแนวต้าน แนวต้านในฝั่งของ Bitcoin นะครับก็อยู่แถวประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนาะถึง สองหมื่นสองพัน นะครับต้องรอดูกันว่าแถวๆนี้จะดีดกลับขึ้นมาทะลุได้ไหมนะครับทะลุขึ้นมายืนได้นะครับก็จะค่อนข้างสวยเลยนะครับเพื่อนหลายๆคนที่สอบถามผมมานะว่ายังเปิด long อยู่หรือเปล่าปิด long ไปยังนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ปกติเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคคราวนี้ในฝั่งของเงินบาทนะครับเงินบาทเนี่ยก็มีการอ่อนค่านะครับอ่อนค่า ทะลุทำจุดสูงสุดใหม่อีกรอบหนึ่งนะเมื่อวานนะครับแล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับขึ้นไปแตะแถวประมาณ สามสิบหกจุดสามแปด ได้นะครับ ช่วงพีคๆนะแล้วก็ drop ลงมานะครับในฝั่ง ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็ขึ้นไป แตะประมาณหนึ่งร้อยแปดนิดๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า ทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะครับคราวนี้อยากให้เพื่อนดูในฝั่งเงินบาทนิดนึงว่าถ้าเกิดเราดูในภาพไกลๆนะครับในภาพมันเนี่ย จากตัว แนวต้านเนาะที่เราได้ทำการขีดไว้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมันมีการเบรก ตัว สามสิบหกจุดหกแปด ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สิบสอง ปีเลย นะครับ อันนี้สำหรับเงินบาทนะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าพออ่อนค่า ทะลุตัวแนวต้านตรงนี้อาจจะเบรกขึ้นไป อีกช่วงเวลาหนึ่งเลยได้นะครับ ก็เลยทำให้เศรษฐกิจหรือว่าเรื่องการนำเข้าสินค้านำเข้าพวกน้ำมันอะไรเงี้ยอาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยากจะมาอัปเดตในฝั่งของ Bitcoin เพิ่มเติมนะว่าถ้าสมมุติเราดูจากภาพที่มันเป็นภาพ week นะครับ ภาพ week เนี่ย มันดูเหมือนเจ้าอยู่นะแถวแนวรับแถวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าเนาะก็ต้องรอดูกันว่าถ้าเกิดภาพ week เนี่ย แท่งนี้นะครับมีการดีดกลับขึ้นมาน่าจะขึ้นไป test แถวประมาณ สองหมื่นแปดพัน ได้นะครับสำหรับ Bitcoin ก็รอดูกันจะพยายามมาอัปเดตตลาดเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับโอเคคราวนี้ข่าวแรกนะที่จะมาคุยกันก็คือเมื่อวานนะครับตอนช่วงทุ่มครึ่งนะครับมันมีตัวเลข ซี พี ไอ หรือว่าตัวเลขทางด้านเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับออกมาเป็นบวกนะนั่นหมายความว่าจาก แปดจุดแปด ครั้งก่อนนะครับอันนี้ออกมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ขึ้นมาแตะประมาณ เก้าจุดหนึ่ง เลยนะครับสำหรับตัว inflation rate นะครับในเดือน มิถุนายนนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ทางเฟดเนาะน่าจะมีแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะเร็วมากขึ้นหรือว่าแรงมากขึ้นนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ย เอฟเฟกต์ของตัวตลาดนะครับถ้าเกิดเราดูนะว่าตัวเลข ซี พี ไอ มันออกมาปุ๊บนะครับ ทางฝั่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย drop ลงมาเลยนะครับดาวโจนส์นะครับ NASDAQ เนี่ย drop ลงมา สองถึงสามร้อย จุดเลยนะครับหลังจากที่ดีดกลับไปนะครับที่เราอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูก็ต้องมารอดูกันว่าก่อนหน้านี้ที่ออกมา แปดจุดแปด ตอนนี้ออกมา เก้าจุดหนึ่ง เนาะซึ่งเฟดเนี่ยได้ทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปละแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับแต่จริงออกมาเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับต้องรอดูกันว่ารอบนี้เขาจะขึ้นเท่าไหร่แล้วก็จะขึ้นเร็วไหมนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้ในฝั่งของเงินยูโรนะ เมื่อเทียบกับเงินบาทแล้วก็เทียบกับเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้พอเทียบกับเงินดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่ามากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มันหลุดหนึ่งดอลลาร์เท่ากับหนึ่งยูโรไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่าดอลลาร์เนี่ยมีความแข็งค่ามากกว่ายูโรค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับที่อ่อนค่าต่ำกว่าหนึ่งดอลลาร์เท่ากับหนึ่งยูโรนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยจะแก้สถานการณ์ยังไงเนาะแล้วก็จะเอาอยู่ไหมเพราะว่าพอมันอ่อนค่าปุ๊บกำลังการซื้อขายต่างๆกำลังการทำการค้าต่างๆมันก็ drop ลงด้วยนะครับโอเคคราวนี้มาดูกันในข่าวฝั่งบ้านเรานิดนึงเนาะว่าตอนนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ได้มีการถือเหรียญ Altona อยู่นะครับตอนนี้ Altona ก็เข้าไป X กับทางเกสรละซึ่งเกสรเนี่ยก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่เป็น Luxury Brand เลยนะครับแถวๆราชประสงค์นะเพื่อนๆคนไหนที่ถืออยู่นะก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับก็เปิดประสบการณ์ช้อปปิ้งแบบ วี วี ไอ พี เลยนะครับคราวนี้ วี วี ไอ พี ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ทาง Altona เนี่ยพอไปจับกับเกสรใช่ไหมเขาก็จะมีลักษณะของ member นะครับที่ทางเกสรมีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ที่เป็น super member เลยนะก็คือตัว Diamond Card นะครับตรงนี้เพื่อนๆที่ได้ Diamond Card เนี่ย จะต้องทำการช้อปปิ้งนะกับทางเกสรมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทเลยนะครับระยะเวลา สาม เดือนนะครับถึงจะได้ตัวการ์ดตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราถือตัว Athena อยู่เนี่ยก็สามารถรับสิทธิประโยชน์ต่างๆเนาะของตัว Diamond Card นะครับที่จะไปใช้งานในเกสรได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะของทาง Athena ถ้าเพื่อนที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปดูในเพจของ Athena หรือว่าในเว็บไซต์ของ Athena ได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้มาดูข่าวของคริปโตเคอเรนซีต่างประเทศกันบ้างนะว่าตอนนี้เรื่องการ search คำว่า Bitcoin Cash นะครับเทรนตรงนี้มันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตลาดเนี่ยที่มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างนานละนะครับ แล้วก็มีการ crash หลายๆรอบลงไปแตะต่ำสุดเนี่ยประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นิดๆเนาะก็เลยทำให้คนเนี่ยมีการ panic เกิดขึ้น แล้วก็มีการเข้ามา search ตัว Google นะครับคำว่า Bitcoin Cash กันมากขึ้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่ามันจะพุ่งมากกว่านี้ไหมนะครับ หรือว่ามันจะ ตลาดจะกลับมาได้ไหมนะครับ คราวนี้สาม reason นะครับที่ Bitcoin เนี่ยยังคงอยู่ในโซนราคาแถวประมาณ สองหมื่น อยู่นะ ก็มีเหตุผลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันด้านล่างนะครับ Bitcoin เนี่ยมีการ drop ลงมาเนาะทะลุนะครับทะลุตัว สองหมื่นมาแล้วก็ทะลุแถวๆประมาณ หมื่นแปดพัน ลงไปครั้งหนึ่งเนาะอันเนี้ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีการซื้อขายของตัว volume เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นวาฬหรือว่าจะเป็นรายใหญ่นะครับที่เขามีการเข้าไปซื้อเข้าไปกว้านซื้อกันมากขึ้น ซึ่งมัน growth มากขึ้นเลยนะครับ growth ขึ้นเนาะอันเนี้ยในตัว Binance Watch Trading นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่เป็นทางบวกนะแต่ทางลบนะครับทางลบก็มีเหมือนกันนะครับทางลบก็คือทางฝั่งของ Extreme Fear หรือว่าตัวเกวัตนะครับ Crypto Fear and Greed Index นะครับอันนี้ลงมาต่ำ ต่ำมากๆนะต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยมาค่อนข้างนานละนะครับเป็นภาพหลายเดือนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวร้ายเนาะที่มันมีทั้งบวกทั้งลบนะทำให้ตัวราคาเนี่ยยังไม่ไปไหนนะครับก็อยู่แถวประมาณ สองหมื่น หรือว่าปรับตัวต่ำกว่าหรือว่าเพิ่มขึ้นมานะครับก็อันนี้เป็น อีกการหนึ่งนะอีกการหนึ่งก็จะเป็นตัว leverage liquidity นะครับที่มีการเพิ่มขึ้นนะครับในช่วง สองหมื่นห้าพัน นะครับที่เหนือกว่านั้นนะครับนั่นหมายความว่ามันมีคนที่มีการเปิดตัว position นะครับแถวๆนั้นแล้วก็มีการ leverage แถวๆนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับพอ drop ลงมาต่ำกว่า สองหมื่น เนี่ยก็เหมือนยังมีคนติดอยู่แถวนั้นค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เป็น เหตุผลสามเหตุผลนะครับที่มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆกันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยอยู่แถวโซนประมาณ สองหมื่น อยู่นะครับโอเค คราวนี้เรามาดูกันอีกข่าวหนึ่งดีกว่าก็คือทางฝั่งของ Altcoin กันบ้างเนาะตอนนี้ ทาง Solana Lab นะครับก็โดนเพ่งเล็งนะครับจากทาง เอส อี ซี นะครับก็หลายๆคนเนี่ยไปเปรียบเทียบเคสของ Solana นะครับคล้ายๆกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับก็คนที่ถือ Solana อยู่นะก็ต้องติดตามนะครับข่าวสารกันด้วยนะเพราะว่าตอนนี้โดนทางผู้ควบคุมนะครับเพ่งเล็งอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่มาอัปเดตกันเนาะก็เป็นข่าว warning ด้วยเป็นข่าวทั้งข่าวดีข่าวร้ายนะครับก็หวังว่าจะประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของตัวเลขสหรัฐเนาะหรือว่าค่า ซี พี ไอ นะครับที่พุ่งไปแตะ เก้าจุดหนึ่ง เลยนะครับก็เลยทำให้ตัวตลาดเนี่ยค่อนข้างผันผวนเลยนะครับเมื่อวานนะครับแล้วก็ฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency นะครับทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับอย่างตัว Athenas เนาะที่เพิ่งไปจับกับทาง Gaysorn นะครับเพื่อนๆที่ถืออยู่ก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะที่มีการ adoption นะครับในประเทศไทยถ้าใครที่ชอบข่าวของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ